และที่ฮังการีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การเกษตรแห่งชาติฮังการีซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ด้านเกษตรกรรมที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป มีการจัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาและวิวัฒนาการด้านเกษตรกรรมของฮังการีอย่างครบถ้วน กล่าวได้ว่าตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระทัยใส่ในการแก้ปัญหาและส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรมมาโดยตลอดเช่นเมื่อครั้งเกิดวิกฤตการณ์ข้าวในปี 2475 เนื่องจากข้าวไทยมีราคาสูงกว่าเพื่อนบ้านรวมทั้งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจโลกถดถอย จึงส่งผลกระทบต่อการส่งออกข้าว ครั้งนั้นทรงมีพระราชดำริถึงการค้นคว้าทดลองเพื่อหาทางลดต้นทุนการเพาะปลูกและหาวิธีผลิตข้าวที่มีคุณภาพสูงขึ้นอันเป็นที่มาของการจัดตั้งกรมตรวจกสิกรรมขึ้น โดยทรงมีพระราชดำรัสว่า สมควรจะดำเนินการเสาะแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อแก้ไขวิธีเพาะปลูกและบำรุงสัตว์ของประเทศสยามให้ทันสมัย อันเป็นประโยชน์ทั้งเพื่อประสานการพาณิชย์ในเชิงหาตลาดสินค้าและตรวจบำรุงทดลองการกสิกรรมภายในประเทศให้กลมเกลียวยิ่งขึ้น
ทรงสละราชสมบัติขัตติยราชแรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่นมอบพระราชภาระพระธรณินทร์นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
บันทึกของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่มีถึงพระยาพหลพลพยุหเสนานายกรัฐมนตรีฉบับนี้ อ้างพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแสดงถึงความขัดแย้งทางความคิดทางการเมืองกับรัฐบาลซึ่งมาจากคณะราษฎร ในเวลานั้นทรงประทับอยู่ณพระตำหนักโนรซานกรุงลอนดอนภายหลังจากทรงผ่าตัดพระเนตรและไม่มีกำหนดการเสด็จกลับสยาม ระหว่างนั้นได้พระราชทานพระราชบันทึกแสดงพระราชทัศนะทางการเมืองถึงรัฐบาล และรัฐบาลมีหนังสือกราบบังคมทูลพระกรุณาชี้แจงเป็นระยะ ด้วยความคิดเห็นทางการเมืองที่ไม่ตรงกันในรายละเอียดแม้จะมีเป้าหมายทางประชาธิปไตยเช่นเดียวกันจึงทรงมีพระราชประสงค์ที่จะลาออกจากราชสมบัติ
ข้อสำคัญคือรัฐบาลเองก็ยืนยันนะครับในการแก้ประมวลกฎหมายอาญากับ การตรา กฎหมายภาษีมรดกนะครับรัฐบาลเป็นครั้งแรกนะครับและอาจจะเป็นครั้งเดียวใน การเมืองไทยนะครับที่รัฐบาล นะครับใช้เสียงส่วนใหญ่ นะครับไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ธรรมดานะครับเสียงส่วนใหญ่ธรรมดาแค่ครึ่งหนึ่งอันนี้เสียงส่วนใหญ่พิเศษนะครับเรียกว่า2 ใน 3ยืนยันกฎหมายทั้ง2ฉบับ นะครับเมื่อยืนยันกฎหมายทั้ง2ฉบับแสดงว่าพระเจ้าอยู่หัวไม่มีความหมายอะไรต่อไปอีกแล้วท่านก็ อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พระองค์ ทรงตัดสินพระราชทัยสละราชสมบัติ
รัฐบาลจัดตั้งคณะกรรมการคณะหนึ่งมีเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร จิตร ณ สงขลาประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นเป็นประธานเดินทางไปเข้าเฝ้าและกราบบังคมทูลชี้แจงเพื่อให้ทรงล้มเลิกพระราชประสงค์ที่จะลาออกจากราชสมบัติรวมทั้งกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินกลับสยามซึ่งทรงปฏิเสธ การเจรจากับรัฐบาลดำเนินอยู่นานกว่า5 เดือนแต่ไม่เป็นผล ในที่สุดทรงตัดสินพระราชหฤทัยสละราชสมบัติออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์
ทรงสละราชสมบัติขัตติยราชแรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่นมอบพระราชภาระพระธรณิน นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
จากความเห็นขัดแย้งทางการเมืองระหว่างพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกับรัฐบาลที่ดูเหมือนจะไม่มีทางประนีประนอมกันได้ ในที่สุดระหว่างประทับรักษาพระเนตรที่อังกฤษทรงมีพระราชหัตถเลขาทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 โดยมิได้ทรงแต่งตั้งผู้สืบราชสันตติวงศ์เพื่อเปิดโอกาสให้มีการแต่งตั้งพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ตามวิถีทางรัฐธรรมนูญ ในพระราชหัตถเลขาทรงหยิบยกปัญหาอันเนื่องจากความเห็นแตกต่างกันทางการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยมาแสดงไว้หลายประการ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงปรารภไว้ในหลายที่ว่ารัฐบาลก็ทำไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับก็คือไม่ได้เสนอชื่อให้พระองค์ท่านได้ตรวจสอบ ให้ความเห็นเลยนะครับรัฐบาลก็เอาชื่อทั้งหมดไปแล้วก็ ในทำนองบีบบังคับให้พระองค์ท่านต้องลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้ง ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นสสชุดแรกสสชุดที่2ก็ตามเนี่ยก็ เรื่องนี้ก็ทำให้พระองค์ท่านก็รู้สึกว่า พระองค์ท่าน ได้ ยอมรัฐบาลในหลายเรื่องแล้วนะครับที่จะช่วยประคับประคองแผ่นดินให้ประเทศชาติบ้านเมืองให้มีความเรียบร้อยเนี่ยพระองค์ท่านก็น่าจะ มีส่วนที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องเหล่านี้บ้างนะครับ
ข่าวการสละราชสมบัติเป็นที่สนใจของหนังสือพิมพ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทรงสละสิทธิ์ในพระราชฐานะพระมหากษัตริย์ แต่ทรงสงวนสิทธิ์ซึ่งได้ทรงดำรงมานับแต่ก่อนเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ รวมทั้งโปรดให้ใช้พระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา และประทับในประเทศอังกฤษต่อไป พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี และข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิดไม่มากนัก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในระบอบรัฐสภาของประเทศไทย
ทรงสละราชสมบัติขัตติยราช แรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่น มอบพระราชภาระพระธรณิน นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
ตำบลแคลลี่ในจังหวัดเซอเร่ห่างจากกรุงลอนดอนราว 35 ไมล์ คือที่ตั้งของพระตำหนักโนหรือที่ทรงเรียกว่าบ้านโนที่ประทับหลังพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติ พระราชสถานะในเวลานั้นคือสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ทรงประทับที่พระตำหนักโนร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระญาติและข้าราชบริพารไม่มากนัก ปัจจุบันพระตำหนักโนที่ทรงเช่าได้เปลี่ยนสภาพเป็นสถานพักฟื้นคนชราโนพาร์คเนอร์สซิ่งโฮม
เมื่อนั้นก็ไม่ได้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว เพราะฉะนั้นข้าราชการทั้งหลายที่อยู่ในขบวนเสด็จเนี่ยก็ถูกเรียกกลับ กรุงเทพนะฮะก็เหลือแต่ข้าราชบริพารในพระองค์ ไม่กี่คน เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะต้องมีที่ประทับที่ใหญ่โต ในแง่ของจำนวนคนในแง่ของพระเกียรติยศ มันก็ไม่มีแล้วแต่ว่าก็ทรง พระดำริว่า พระราชสถานะเนี่ย ก็ยังเป็นอดีตพระมหากษัตริย์สยามอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น การลดขนาด การลดระเบียบพิธีการใน ที่ประทับเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆลด ไปตามระยะห่างจากราชบัลลังก์
ทรงซื้อที่ประทับแห่งใหม่ที่ตำบลเวอร์จิเนียวอเตอร์ทางเหนือของจังหวัดเซอเร่ พระราชทานนามว่าเกลนแพมเมน ทรงสลับคำจากวลีตามเพลงมันซึ่งมีความหมายว่าแล้วแต่อะไรจะเกิดขึ้นสะท้อนความในพระราชหฤทัยในเวลานั้น ที่นี่ทั้งสองพระองค์ประทับอยู่กับพระประยุรญาติใกล้ชิดเหมือนดังครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น
ทรงสละราชสมบัติขัตติยราชแรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่นมอบพระราชภาระพระธรณิน นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
ในสายตาผู้คนย่านนี้เกลเวลคอร์ทเฮาส์คือที่พักให้เช่า แต่ในความรับรู้ของคนไทย ที่นี่เคยเป็นพระตำหนักเกลนแพมเมนที่ประทับแห่งที่สองของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีหลังสละราชสมบัติ หม่อมราชวงศ์ปิ่มสายอมรนันท์พระนัดดาในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีซึ่งตามเสด็จหม่อมเจ้าสุภสวัสดิ์สวัสดิวัฒน์พระบิดากล่าวถึงความทรงจำในวัยเด็กถึงพระตำหนักไว้ว่า มีถนนกรวดค่อยๆเลี้ยวขึ้นเนินไป ผ่านพุ่มอเลเซียจำนวนมากทางซ้ายและพุ่มโรโดเดนดรอนใหญ่ๆดอกสีม่วงทางขวา ข้างหลังพุ่มอเลเซียมีต้นยูสูงใหญ่ขึ้นอยู่จำนวนหนึ่ง ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นองค์พระตำหนักหรือสนามได้จนกระทั่งผ่านโค้งสุดท้าย หลังจากประทับณพระตำหนักเกลนแพมเมิลได้ราว2 ปี เดือนกันยายน พุทธศักราช 2480 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระอาการประชวรมากขึ้น จึงทรงซื้อพระตำหนักใหม่ที่มีขนาดเล็กเหมาะแก่การดูแลรักษา ซึ่งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีอากาศบริสุทธิ์และร่มรื่นสวยงาม นามว่าพระตำหนักเวนคอร์ตที่เมืองบิดเดนเดนในจังหวัดเคนต์ เรื่องราวของอดีตพระมหากษัตริย์สยามในฐานะสมาชิกของเมืองได้รับการบันทึกไว้ในหนังสือภาพเก่าเมืองบิดเดนเดนอย่างน่าสนใจและน่าประทับใจ
When we came here to Vane Court, we didn't realise to begin with that the King of Siam had lived here. And it was only when we started to talk to the Honeychurches that we realised there was this very amazing story of how the king had come here after he had left his home country. And we were very lucky that there were all these photographs to celebrate the king being here. And by all accounts, he was a lovely person who was much loved within the village.
ทรงสละราชสมบัติขัตติยราช แรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่น มอบพระราชภาระพระธรณิน นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
เอกสารการซื้อขายของเจ้าของบ้านพักชาวอังกฤษคือหลักฐานสำคัญที่แสดงว่าครั้งหนึ่งที่นี่คือพระตำหนักเวนคอร์ตที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยประทับ และภายหลังจากทรงย้ายออก พระตำหนักแห่งนี้ถูกซื้อขายเปลี่ยนมือหลายครั้ง จนกระทั่งทุกวันนี้ที่นี่เป็นบ้านพักส่วนบุคคลของชาวอังกฤษ
Well, fortunately, a lot of the history of the house has been kept by previous owners, and a big bundle of documents called the deeds, the legal documents, have been kept by various lawyers that have represented the owners of the house over the years. So we're fortunate to have a very large amount of paperwork, some of which is relating obviously to the ownership of Vane Court when it was owned by the King. And we have various documents signed by the King, which is a terrific archive for the property.
ความทรงจำของหญิงชราชาวอังกฤษวัย 89 ปี
Just right,
บอกเล่าพระจริยวัตรของพระมหา
and all beautifully arranged.
กษัตริย์สยาม เมื่อคราวประทับอยู่ที่พระตำหนักเวนคอร์ตในเมืองบิดเดนเดนได้อย่างแจ่มชัด
And along came... Well, all I remember is this little figure. He just walked very neatly and tidily in front, and the two ladies were very neatly and tidily behind him. That's it. Two ladies and gentlemen. And I can remember seeing them very distinctly.
เมื่ออังกฤษเข้าสู่สงครามในสงครามโลกครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2482 เป็นเหตุให้ต้องย้ายที่ประทับหลายครั้งเพื่อความปลอดภัย และในที่สุดได้เสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระตำหนักคอมตันเฮาส์ซึ่งขณะนั้นพระอาการประชวรโรคพระหทัยกำเริบหนักขึ้น
ทรงสละราชสมบัติขัตติยราชแรมนิเวศเสด็จประพาสนิราชถิ่นมอบพระราชภาระพระธรณิน นครินทร์คันลองผ่องลำเภา
ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์ไม่ต้องพระราชประสงค์ที่จะบ่งนามผู้หนึ่งผู้ใดให้เป็นผู้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ สภาผู้แทนราษฎรมีมติให้กราบทูลเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลขณะทรงเจริญพระชนมายุ9 พรรษาเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ด้วยทรงเป็นพระบรมวงศ์พระองค์ที่หนึ่งในลำดับพระราชสันตติวงศ์แห่งกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พุทธศักราช 2467 ระหว่างนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลประทับณเมืองโลซานสวิตเซอร์แลนด์ทรงอยู่ในพระอภิบาลของพระราชชนนีศรีสังวาลซึ่งทรงเอาพระทัยใส่ทั้งพระพลานามัยและการศึกษาโดยให้ศึกษาในโรงเรียนเช่นเดิม สมเด็จพระราชชนนีได้เคยมีจดหมายกราบบังคมทูลอธิบายถึงเหตุของการอภิบาลเช่นนี้ถวายสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าว่า
เพราะการเรียนคนเดียวจะทำให้เด็กไม่อยากเรียนเพราะไม่มีคนแข่ง และไม่สนุกเลยที่ไม่ได้มีเพื่อน และพระเจ้าแผ่นดินก็จำเป็นมากที่จะต้องปะปนกับคนอื่นจะได้รู้จักนิสัยคนทั่วไป จะเป็นประโยชน์สำหรับบ้านเมืองที่มีการปกครองอย่างประชาธิปไตย
ยุวกษัตริย์พระองค์ใหม่จึงมีพระจริยาวัตรไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนักคือยังเสด็จไปโรงเรียนทรงพระสำราญเช่นเดียวกับเด็กๆทั่วไป ต่อมาได้เสด็จนิวัตพระนครครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2481 ท่ามกลางความปีติยินดีของพสกนิกรที่เฝ้ารอชื่นชมพระบารมี ด้วยเวลานั้นสยามมิได้มีพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ในพระราชอาณาจักรมานานหลายปี
เฉลิมพระเกียรติคุณพิบูลธิเบศรศักดิเดชบันดาลพระผ่านเผ่า ผ่านแผ่นดินโดยธรรมเลิศลำเนา พระปกเกล้าเจ้าธรรมราชา
ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงย้ายมาประทับในย่านเวอร์จิเนียวอเตอร์ณพระตำหนักคอมตัน แต่ด้วยทรงผูกพันกับที่ประทับหลังเดิม จึงโปรดให้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จไปเก็บดอกไม้ที่พระตำหนักเวนคอร์ตในเช้าวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 แต่ระหว่างทางก็ทรงได้รับข่าวว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงพระประชวรอยู่นั้นได้เสด็จสวรรคตด้วยอาการพระหทัยวาย จึงรีบเสด็จกลับทันที สิริรวมพระชนมายุได้ 48 พรรษา รวมระยะเวลาที่ทรงครองราชย์นาน 9 ปี หลังจากนั้น 4 วัน สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงจัดพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพขึ้นณฌาปนสถานโกลเดอร์สกรีนทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนท่ามกลางพิธีที่ดำเนินไปอย่างเรียบง่าย ครั้งนั้นมีเพียงการกล่าวราชสดุดีและบรรเลงไวโอลินคอนแชร์โตของเมนเดลโซนซึ่งเป็นเพลงที่พระบาท